สวัสดีค่ะ ฝึกวันที่ไปด้วยกันนะคะ Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? วันนี้คือวันอะไร I dag er det torsdag. I dag er det torsdag. วันนี้ก็คือวันพฤหัสบดี Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? แล้ววันนี้คือวันที่เท่าไหร่ I dag er det tjuefemte november tjuetjueen. I dag er det tjuefemte november tjuetjueen. วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Hvilket år er det nå? Hvilket år er det nå? แล้วตอนนี้คือปีอะไร Nå er det to tusen og tjueen. Nå er det to tusen og tjueen. ปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Hvilken måned er det nå? Hvilken måned er det nå? แล้วตอนนี้คือเดือนอะไร Nå er det november. Nå er det november. ตอนนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนค่ะ Hvilken dag er det i morgen? Hvilken dag er det i morgen? พรุ่งนี้คือวันอะไร วันนี้ torsdag พรุ่งนี้คือ fredag ตอบว่า I morgen er det fredag. I morgen er det fredag. พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันศุกร์ค่ะ Hvilken dag var det i går? Hvilken dag var det i går? แล้วเมื่อวานเนี้ยเป็นวันอะไร วันนี้ torsdag เมื่อวานนี้คือ onsdag นะคะ I går var det onsdag. I går var det onsdag. เมื่อวานนี้ก็คือวันพุธค่ะ Hvilken dag var det i forgårs? Hvilken dag var det i forgårs? แล้ววันก่อนเนี่ยคือวันอะไร วันนี้ torsdag เมื่อวาน onsdag วันก่อนนี้ก็คือ tirsdag นะคะ ตอบว่า I forgårs var det tirsdag. I forgårs var det tirsdag. วันก่อนเนี่ยก็คือวันอังคาร Hvilken dag er det i overmorgen? Hvilken dag er det i overmorgen? แล้ววันมะรืนเนี่ยเป็นวันอะไรล่ะ วันนี้ torsdag พรุ่งนี้ fredag วันมะรืนนี้ก็จะเป็น lørdag วันหยุดนะคะ ตอบว่า I overmorgen er det lørdag. I overmorgen er det lørdag. วันมะรืนเนี่ยก็จะเป็นวันเสาร์นะคะ สุดท้าย Hvordan er været i dag? Hvordan er været i dag? วันนี้อากาศเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างคะ อากาศดีไหม ที่ไหนหิมะตกแล้วมั่ง <laughs> ลองเขียนให้ดูหน่อยนะคะ ถ้าหิมะก็ det snør ก็หิมะตกนะคะ ส่วนมากน่าจะหิมะตกกันแล้วนะคะ ถ้าอยู่ทางภาคกลางภาคเหนือขึ้นไปเนาะ ช่วงนี้ก็หนาวแล้วนะคะ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ ดูแล้วชื่นชอบ รู้จักเพื่อนคนที่เรียนภาษานอร์สก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยกันด้วยนะคะ เผื่อจะได้เป็นแนวทางในการเรียนจะได้รู้นะคะว่าโอเค และมียังมีเพื่อนๆอีกหลายๆคนอยู่ที่กำลังเริ่มเรียนภาษานอร์สเบื้องต้นเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เรียนแล้วรู้เรื่องแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ก็จะมีสเต็ปต่อไปเนาะยังไงก็ขอให้มีกำลังใจในการเรียนในการอยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะสำหรับคนไทยทุกคนที่อยู่ไกลบ้านเหมือนเรานะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอให้วันนี้เป็น En fin torsdag หรือว่าเป็นวันพฤหัสบดีที่ดีๆสำหรับทุกคนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ